เก็บหญ้าก่อนเด้อจ้า ให้ภาพบรรยายไปก่อนเนาะ <laughs> ไปเกี่ยวหญ้าอาบน้ำแล้วก็มาเก็บหญ้า อันนี้เป็นหญ้าของรอบใหม่จ้ะ รอบใหม่ก็จะเอามาไว้นี่ ส่วนรอบเก่านั่นก็ให้งัวไปก่อนจ้ะ ไปทีละสเต็ป ก็จะให้เป็นรอบๆ ไปจ้ะ หญ้าเก่าหญ้าใหม่ อันนี้ก็ปลูกพอได้เกี่ยวให้งัวจ้ะ บ่ได้ปลูกขายเด้อจ้ะ เลี้ยงงัวสองตัว พอได้เบิ่ง พอได้แยงเลยจ้ะ เลี้ยงงัวสองตัว รู้สึกว่าฟ้ามันอึมครึมเนาะจ้ะเนาะ แบบฝนมันจะตก เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกหลับยาวเลยจ้ะ ออกจากไลฟ์สดแล้วก็หลับยาวไปเลยเมื่อคืนนี้ ตอนนี้ฟ้าก็ฮ้องบึ้มๆ จ้ะ <laughs> ส่วนร้านก็เปิดไว้ มีลูกค้ามาก็ต้อนรับ ส่วนมากเน้นกินมากกว่าจ้ะ บ่ค่อยได้ขายดอก <laughs>
อีหล่าสิเอารอบไปไส
บ่จ้ะ ลูกเอาออกซื่อๆ ลูกจะให้หญ้าเก่าก่อน ถ้าฝนบ่ตกลูกก็จะไปเอาฟางมาไว้สลับกัน ดีใจหลาย ดีใจแฮงเนาะพี่น้อง ฝนมาแล้ว ข้าวรอฝน ดีใจแฮงจ้ะ ฝนตกมา ข้าวก็ชุ่มฉ่ำ เดี๋ยวเอาหญ้าให้งัวก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้ะเนาะ บ๊ายบาย